ชวบวันนี้นะเจอกับแอดมินปั่นเหมือนเดิมเลย วันนี้แอดมินมาตอบคำถามที่ทุกคนสงสัยนะคะว่าติดคืนรถเนี่ย สามารถออกรถได้ไหมหรือถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอ่ะส่งดอกส่งงวดรถไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะ เราจะทำยังไงดีนะคะ วันนี้แอดมินมีคำตอบให้ค่ะ อย่างที่หนึ่งเลยกรณีที่ยุคเศรษฐกิจเนี่ยมันถามว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันฝืดเนาะน้ำมันก็กำลังเพิ่มแล้วก็ไหนจะช่วงโควิดอีกทำให้รายจ่ายเราเนี่ยมันสูงขึ้นแต่รายรับของเราเนี่ยอาจจะน้อยลงหรือคงที่นะคะ สิ่งที่คนส่วนใหญ่ต้องแบกไว้ก็คืองวดรถนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าในกรณีที่เราเนี่ยอาจจะส่งงวดไม่ไหวนะคะ ก็คือหนึ่งเลย อาจจะขายดาวค่ะ เพราะว่า ขายดาวเนี่ยมันจะ ยังทำให้เราเนี่ยได้เงินที่สูงกว่าตัวงวด ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะยังมีเงินที่พอไปหมุนได้อย่างที่สองนะคะ ก็คือขายเทิร์น สามารถนำรถที่เราผ่อนมาได้ประมาณครึ่งหนึ่งของงวดทั้งหมดนะคะ มาเทิร์นได้เลยอย่างที่ประเสริฐผลของเราก็รับเทิร์นนะคะ ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยส่งไม่ไหวเนี่ยสามารถนำรถเนี่ยมาให้ทางประเสริฐผลเนี่ยประเมินสภาพรถแล้วก็รับเทิร์นได้นะคะ แต่ว่าต้องส่งดอกเนี่ยเกินครึ่งหนึ่งของงวดนะคะ ต่อไปกันเลยค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ที่เราไม่อยากแนะนำคือปล่อยให้รถโดนยึดหนึ่งเลยโดนยึดเนี่ยประวัติเสียแน่นอนนะคะ เพราะว่าโดนยึดรถเนาะแล้วก็อย่างที่สองเลยคุณเนี่ยไม่ใช่ว่ายึดรถแล้วมันจบนะ คุณยังจะเป็นหนี้เหมือนเดิมนะคะ ก็คือถ้าเกิดในกรณีที่เขาเอาไปขายแบบประมูลเนาะส่วนใหญ่เขาจะประมูลขายกัน ถ้าสมมติว่าราคาประมูลเนี่ยมันได้ไม่ถึงของตัวรถ อย่างแรกคุณต้องผ่อนตรงนั้นด้วย คุณต้องชำระหนี้ในส่วนต่างทั้งที่เหลือ ก็เลยจะไม่แนะนำให้ทุกท่านนะคะ ปล่อยให้รถโดนยึดนะ แนะนำให้ทุกคนนะคะ ถ้ามีปัญหาเรื่องนี้นะคะ สามารถนำรถมาที่ประเสริฐผลของเราได้เลยนะคะ ประเสริฐผลของเราจะรับพิจารณารถทุกคันนะคะ ดังนั้นก็ขอฝากประเสริฐผลไว้ในดวงใจทุกคนด้วยนะคะ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาต้องที่ประเสริฐผลสกลนครนะคะ บ๊ายบาย